ฝากฝั่งของทีมเสื้อคาดเขียวนะครับ มาในนามอัศวินรัตติกาลนะครับ ส่วนในด้านสนามที่2ครับที่กำลังจะทำการแข่งขัน ในลำดับต่อไปนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทีมหนองวัวซอเอครับ หิวนะครับ ทาง ทีมงานทางผู้จัดของเรานะครับงานนะครับท่านสามารถเลือกซื้อเลือกหา รับประทานกันได้เลยนะครับมีหลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ในมาตรการการป้องกัน เราอยากจะให้งดนำเข้ามานะครับ
เดี๋ยว ดูถ่ายดูถ่าย
นี่นะครับเรามาร่วมทำบุญประจำปี ของหมู่2บ้านโนนตาลตำบลเชียงพินของเรานะครับชิงถ้วยพร้อมรางวัลพิเศษนะครับรางวัลที่1ครับท่านจะได้รับรางวัล 7,000 บาทนะครับเอาไปทำบุญร่วมกันนะครับ
3-3 นะ
ที่ วัดเชียรามหนองสวนของเรานะครับเป็นกิจกรรมดีๆร่วมทำบุญและออกกำลังกายร่วมกันในวันนี้ครับ ขาดเหลือยังไงทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในรอบ 24 ทีม เราจะได้ผู้ชนะของแต่ละสายเพื่อเข้ารอบ 16 ทีมนะครับ
บาทพวก